การเท่าทันตัวเองตรงนี้มันทำให้เรารู้จักอย่างหนึ่งครับ รู้จักว่าเราอ่ะยังไม่รู้จักตัวเองเลย ที่โอมอยากจะฝากไว้ในมุมของโอมนะโอมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราอ่ะมีสิ่งที่เรียกว่า self awareness ครับ หรือจะเรียกว่าการตื่นตัว การตื่นรู้ที่จะรู้จักตัวเอง รู้ว่าเรากำลังถอดใจอยู่ รู้เลยว่าเรากำลังท้ออยู่ Self awareness เนาะมันก็คือมิติของการที่เราเท่าทันตัวเอง เรากำลังทำสิ่งนี้เราชอบจริงๆไหม นั่นก็คือ self awareness เรากำลังกลัวอยู่ เราทันไหมว่าเรากลัว เรากำลังช่วยคนอื่นอยู่ เพราะเรากำลังช่วยเพื่อเราได้รับความรัก เหมือนที่โอมเคยเป็นในแพทเทิร์นในอดีต เราเคยเห็นตัวเองทันไหมนะครับ แล้วการเท่าทันตัวเองตรงนี้มันทำให้เรารู้จักอย่างหนึ่งครับ รู้จักว่าเราอ่ะยังไม่รู้จักตัวเองเลย แล้วพอเรารู้สึกว่าเราไม่รู้จักตัวเองเลย
อืม
มันเหมือนอีโก้เราสลายเลยครับ แล้วแบบฉันพร้อมเรียนรู้ทุกอย่างกับโลกทั้งใบ ฉันพร้อมเรียนรู้คนตรงหน้า เราไม่ตัดสินแล้วว่าคนตรงหน้า ไม่รู้เรื่องนี้เราจะไปหงุดหงิดเขา ก็โอมมึงเองมึงยังไม่รู้จักตัวเองทั้งหมดเลยนะครับ สิ่งนี้มันทำให้โอมกลับมา grounding แล้วก็รู้สึกว่านี่มันคือ step ของการเติบโตใน loop ถัดๆไปจริงๆในการที่เรารู้จักตัวเอง